ธนาธรอึ้ง ลงพื้นที่อุดรธานี ช่วยหาเสียงให้พรรคก้าวไกล ทีมงานแจ้ง แค่เวทีเล็กๆ พอไปถึงประชาชนจำนวนมาก แห่มาฟังปราศัย เพจ เฟซบุ๊ก พรรคก้าวไกล รายงานการลงพื้นที่หาเสียงของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า ผู้ช่วยหาเสียงของพรรค ระบุว่า ธนาธรอึ้ง ทีมงานบีฟว่าเวทีอุดรเล็กๆ ไปถึงอึ้ง ไม่ใหญ่แน่นะวิ ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ผู้ช่วยหาเสียงพรรคก้าวไกล เดินทางไปที่จังหวัดอุดรธานี หลังจากเสร็จจากเวทีดีเบตที่กรุงเทพ เพื่อรณรงค์หาเสียง ช่วยผู้สมัครสสอุดรธานีของพรรคก้าวไกล ปรากฏว่าเที่ยวบินออกจากกรุงเทพล่าช้าหนึ่งชั่วโมง เมื่อไปถึงอุดรธานี ธนาธรขึ้นรถแห่พร้อมกับณัฐพงษ์พิพัฒน์ชัยศิริ ผู้สมัครสสอุดรธานีเขตหนึ่งเบอร์สี่ ไปยังเวทีปราศัยขนาดย่อม หน้าร้าน เค เอฟ ซี สาขายูดีทาวน์ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี สมทบกับผู้สมัครสสอุดรธานีอีกสามคนได้แก่ ภูนิสามหาวรากร ผู้สมัครสสอุดรธานีเขตสอง เบอร์สอง นิธิศรอดชมพู ผู้สมัครสสอุดรธานีเขตสาม เบอร์สี่ และศรีสวัสดิ์ดวงพรหม ผู้สมัครสสอุดรธานีเขตห้า เบอร์หก ทั้งนี้ทีมงานในพื้นที่แจ้งว่าขอให้ธนาธรช่วยแวะมาที่เวทีปราศัยย่อย ระบุเป็นเวทีเล็กๆ แต่เมื่อไปถึงสถานที่จริง พบว่าแม้ลักษณะเวทีเป็นเพียงเวทียกพื้นขนาดย่อม แต่มีประชาชนมารอฟังปราศัยอยู่อย่างล้นหลาม ทั้งคนที่เป็นผู้สนับสนุนพรรค รวมถึงผู้ที่สัญจรไปมา ทำให้จำนวนคนล้นหลามหน้าตลาดยูดีทาวน์ โดยนอกจากธนาธรยังมีอรรถพลบัวพัฒน์หรือครูใหญ่ ผู้ช่วยหาเสียงพรรคก้าวไกล ร่วมปราศัยด้วย ขณะที่พิธาก้าวไกล ทำห้างแตกรายวัน เดินทางมาหาเสียงที่เซ็นทรัลพระรามสอง ช่วยณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์ ผู้สมัครสส บรรยากาศประชาชนวัยรุ่นร่วมให้การต้อนรับอย่างคึกคัก ส่งเสียงเชียร์ตะโกนลั่นห้างอย่างไม่ขาดสาย นายพิธาริมเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล พร้อมด้วยพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์ รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล เดินทางไปที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพระรามสอง ช่วยหาเสียงณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์ ผู้สมัครสสกรุงเทพ เขต ยี่สิบเจ็ด เขตบางขุนเทียน เขตบางบอน โดยทันทีที่เดินทางไปถึง มีแฟนคลับพรรคก้าวไกล รอให้กำลังใจพิธาจำนวนมาก ยิ่งเดินเข้าไปในห้าง จำนวนผู้สนับสนุนยิ่งเพิ่มมากขึ้น จนล้นห้าง ทำให้นายพิธาและทีมต้องเดินออกนอกห้างมาจัดปราศัยริมถนน มีประชาชนรอฟังอย่างล้นหลาม แม้กระทั่งบนสะพานลอย นายพิธากล่าวว่ารู้สึกตื้นตันที่มีประชาชนออกมาต้อนรับมากขนาดนี้ นับตั้งแต่ปรากฏการณ์สามย่านมิตรทาวน์ต่อเนื่องไปที่ภูเก็ต เชียงใหม่ เชียงราย จนมาถึงวันนี้ทำให้เห็นพลังของหัวคะแนนธรรมชาติของพรรคก้าวไกล วันนี้ตนมาที่นี่เพื่อขอการสนับสนุนจากประชาชน สิบสี่ พฤษภาคม ขอให้กาก้าวไกลทั้งสองใบ เพื่อส่งณัชชาเบอร์หนึ่ง ซึ่งเป็นผู้แทนที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วตลอด สี่ ปี ว่างานพื้นที่ดี งานสภาเด่น พร้อมรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน กลับเข้าสภาอีกครั้ง รวมถึงขอการสนับสนุนให้ชัยาวภามั่นเพียรจิต ผู้สมัครสสกรุงเทพเขต ยี่สิบหก เขตจอมทองและเขตบางขุนเทียนเบอร์ สิบเอ็ด รักชนกศรีนอก ผู้สมัครสสกรุงเทพเขต ยี่สิบแปด เบอร์ สี่ และณัฐพงษ์สุมโนธรรม ผู้สมัครสสสมุทรสาครเขตหนึ่งเบอร์เก้า ได้เข้าสภา โดยไม่ต้องกังวลว่าคะแนนจะตกน้ำหรือไม่ เพราะถ้าก้าวไกลเยอะๆ เลือกให้ถล่มทลาย ก้าวไกลจะเข้ามาเป็นที่หนึ่งแน่นอน